จับอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็บิดแน่นแน่นแล้วก็ แน่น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 แล้วก็แอนไปเบิ้ลปุ๊บอย่างนี้เราก็ค้านแล้วก็ ปล่อยช้าๆเนาะมันก็จะลากไปนิดหน่อยมัน
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
ตรงนี้ ประมาณเนี้ยคือแบบโคตรเงาอ่ะ นะครับสำหรับคนที่แบบสั่งของไปเนาะนี่ก็เป็นน้ำยาดร๊ากอายนะครับที่แบบมีคนสั่งเนาะอันดับแรกเราได้ของมาใช่ป่ะเราก็เปิดออกมา ปึ๊บสำหรับคนที่แบบสั่งผ้าด้วยผืนละ20 บาทนะครับก็สั่งได้ สั่งพร้อมน้ำยาเลยนะนี่เราก็จะมีน้ำยา ตัวนี้เป็นน้ำยาดร๊ากอายนะมาดูใกล้ๆเรา น้ำยาตัวนี้นะน้ำยาดร๊ากอายขวดละ120 บาทนะครับมีปลายทางให้เราก็จะแถมสติกเกอร์ทุกชิ้นครับก็จะแถมสติกเกอร์ตัวนี้หรือจะเป็นตัวสีเขียวเนาะ120 บาทใครแบบสนใจก็สั่งที่ Facebook เทิดใหม่สกล แล้วก็มีน้องแบบ เอาไปแล้วใช้ไม่เป็นเนาะเดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกันบางคนก็คิดว่าเป็นน้ำยาล้างรถเนาะ เนี่ยอันดับแรกก็จะหุ้มประมาณนี้นะของใหม่ก็จะห่อประมาณนี้ แล้วก็แกะออก นี่โลโก้ก็จะสวยเด่นขึ้นมาเลย ดร๊ากอาย อันนี้เป็นมังเงินนะ เป็นหัวเชื้อแท้ 100% ครับก็ขนาดก็ประมาณ500 มิลลิลิตรขวดใหญ่นะทุกคนเนี้ยใช้แบบ รายเดือนอ่ะ เวลาเราแบบล้างรถเสร็จเนาะเราก็จะมาเคลือบให้มันแบบรักษาสีรถเนาะแล้วก็เงาเงาอันนี้คือรถยังไม่ล้างนะมาดูใกล้ๆเรา อันนี้คือคราบ แล้วก็บางคนคิดว่ามันเป็นน้ำยาล้างรถมันไม่ใช่มันเป็นน้ำยาเคลือบรถด้วยทุกคนเดี๋ยวแกให้ดูเป็นเคลือบเงาแท้นะ ประมาณนี้ น้ำยาสีเขียวเห็นไหม ใช่แล้วก็ มีหัวให้นะแถมไปในชุดเลย ปังแล้วก็ขัน เนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะบีบไม่ออกนะ เราต้องหมุนตรงนี้ไว้ หาหัวที่เราต้องการ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ สีเสียรถเลย ประมาณนี้ โอ้ยรถไม่ได้ล้าง นี่เป็นไงเงาไหมเงาวิ่งเลยแหละ เนี่ยมาดูตรงนี้ แนะนำให้ล้างก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผ้ามันเลอะเนาะ ดูใกล้เห็นกล้องไหม ประมาณเนี้ยคือแบบโคตรเงาอ่ะ ขนาดรถไม่ล้างนะเนี่ยถ้ารถล้างจะเงาขนาดไหนก็นั่นแหละใครแบบสนใจก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook เทิดใหม่สกลนะครับหรือจะแบบพวกเคลือบดำเนาะพวกเช็ดเบาะเช็ดยางก็มีให้นะครับคนละ130 บาทอันนี้120 บาทคือแบบใช้กันเป็นหลายเดือนอ่ะใครแบบสนใจก็ไปสั่งกันดูนะ ตอนนี้รับตัวแทนครับนี่ก็ไปส่งวันนี้ก็ประมาณ กี่บ้านนะ50 กว่าบ้านเนาะ โอเคก็ไปชมคลิปกันเลย โอ้ครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ก็พบกับผมดร๊ากอาย Channel ก็นั่นแหละวันนี้ผมก็จะมาออกตัวให้คนดูเนาะคือแบบมีน้องๆคอมเมนต์บอกพี่สอนออกตัวหน่อยพี่สอนรอบตัดอะไรต่างๆเนาะแล้วก็มีคำถามมากมายเลย ที่แบบทุกคนคอมเมนต์ผมก็จะมาจัดให้อีกแล้วคือผมจะมาสอนออกตัวนะเขาถามว่าผมออกตัวเป็นไหมก็ไม่นะแต่ผมก็จะมาบอกสิ่งในสิ่งที่ผมรู้นะคือการออกตัวเนี่ย แล้วก็มีความรู้ส่วนมากน่าจะเป็นที่แบบทุกคนคอมเมนต์สอนอะ บางคนมีความรู้อะไรแบบออกตัวยังไงแล้วก็มาคอมเมนต์ให้ผมรู้ประมาณเนี้ย แล้วก็ ฝากถึงคอมเมนต์หนึ่งนะที่บอกว่าพี่ออกตัวเนี่ยให้ปล่อยคลัตช์ช้าๆเดี๋ยวลองทำดูนะว่ามันจะได้ไหมก็นั่นแหละก็เห็นพวกออกตัวเขาออกกันเนาะแบบปล่อยคลัตช์ปล่อยเกียร์ ปล่อยแล้วก็บิดแล้วก็เต้นไปเลย เนี่ยเดี๋ยวมาลองกัน มันต้อง burn ยางเนาะเพราะว่าเห็นน้องคนนึงที่แบบไม่ burn ยางแล้วก็ไปแบบ มันหงายอ่ะมันแรงไงรถอ่ะรถคันนี้นะครับก็จะเป็นรถมังเงิน50 มิลครับเป็นน้ำมัน E15 SKS เนาะ นี่ SKS ต้องการเปลี่ยนคาร์ดเป็นคาร์ด125นะ เป็นคาร์ดแปลงอ่ะงบประมาณ 2,000 นี่แหละ แค่คาร์ดนะครับ 2,000 แล้วก็เครื่องก็ประมาณ จำไม่ได้อ่ะใครแบบอยากรู้ก็ไปดูคลิปกันก่อนนะว่าผมโอเคเดี๋ยวเราไปสอนออกตัวกันดีกว่าเนาะพูดซะแบบ หิวน้ำเลยเนี่ยโอเค <laughs> ตอนนี้เป็นท่อหนูนะ ท่อหนูลั่นๆเลยแหละเราคงแบบบิดแล้วก็ ไม่ได้นานเนาะ โอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า50 มิลน้ำมัน E15 สำนัก SKS คนลั่นอ่ะท่อหนูเนี่ยโหดมากเลยท่อหนูอ่ะ ปะฝึกออกตัวฝึกนะฝึกไม่ได้สอนอะไรอ่ะ นั่นลงแล้ว เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวเมื่อกี้วอร์ม เป็นไงเมื่อกี้รู้สึกว่ามันออกไม่ค่อยตรงเนาะมันเอียงด้วยแหละเดี๋ยวจะไปฝึกใหม่คือเราก็ไม่อยากให้แบบออกตัวบ่อยนะว่ามันไม่ดีต่อคลัตช์ไงแบบมันกระชากไงมันใช้กำลังเยอะแบบหมุนแต่ละทีเนาะเดี๋ยวข้อขาดอะไรเนาะเดี๋ยวมีปัญหาก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับสิ่งแบบนี้ก็ไม่ควรทำตามว่าเราแบบทำให้ท่านผู้ชมดูไงทุกคนชอบไม่ก็นั่นแหละก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยมีอะไรก็คอมเมนต์นะถ้าอยากให้ออกตัวอีกก็น่าจะเป็นบักทองเผือกเนาะแล้วก็ล่าสุดผมก็ จัดดีมแล้วเราชมน้องใหม่ครับอีกคันก็นะ เราดูเซอร์ไพรส์ว่าผมจะทำทรงไหนนะผมว่าจะทำเชงคู่บักทองอ่ะคันนี้ผมก็จะทำเป็นแต่งสวยแล้วโอเคอีกรอบ เฮ้ยยังออกไม่ได้ไงเราแบบ เดี๋ยวมาลองก่อน สร้างภาพก่อน คือตอนลองอ่ะมันต้องแบบอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็บิดแน่นแน่นแล้วก็ แน่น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 แล้วก็แน่นไป เราไม่ใจไม่ถึงไงหรอกแน่นแน่นแน่ กลัวมันยกง่ายไงทุกคนคือแบบนะ เกียร์ก็ต้องแต่เมื่อกี้เรามี รู้สึกว่าจะได้ skill เพิ่มนะคือแบบปล่อยคลัตช์ไงคลัตช์ตรงเนี้ยมาดู คลัตช์ก็คือเกียร์นั่นแหละนี่ เหยียบลงไปใช่ป่ะแล้วก็เบิ้ล แล้วก็ เร่งรอบสูงๆมันแน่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 นแล้วก็เบิ้ลปุ๊บอย่างนี้เราก็คลัตช์แล้วก็ ปล่อยช้าๆเนาะมันก็จะลากไปนิดหน่อยมัน ถ้าปกติแล้วถ้าเราเหยียบปุ๊บแล้วก็ปล่อยปุ๊บมันก็จะอย่างนี้นะ ทำให้รถแบบยังไงอะ ตั้งหลักไม่ได้เราต้องแบบ นั่นแหละปล่อยแล้วก็ต้อง นั่งให้มัน พอดีตูดเนาะแล้วก็ อย่าตกรถนะแนะนำให้แบบประมาณนี้แล้วก็ หลังแอนอย่างนี้ได้นะถ้าหลังอย่างเงี้ยไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันจะแบบตกแต่ถ้าแอนอย่างเงี้ยดากมันจะแบบประมาณเนี้ยมาดูแล้วว่าไม่อยากให้ดูตูดอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปดีกว่าไป มัวแต่สอนแต่ออกไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวหาตัวขี่ดีกว่าเนาะ ฝึกออกตัวรอบสองใครแบบอยากฝึกก็นั่นแหละควรมี safety ให้ดีกว่านี้เนาะ โอเค โอ้ขึ้นโค้งแท้นี่ ทุกคนมาดูรอยเลย อันนี้คือรอยรถนะคือมันผมบิดหมดปอกนะนั่นนี่ ดูรอยมันสะบัดไปแล้วแต่เราคุมด้านหน้าได้นะ ก็ประมาณนี้นะล้อฟรีอ่ะ คือมันฟรีอ่ะเราต้องออกยังไงวะ ถ้าแบบเติมคันเร่งเยอะๆมันก็จะประมาณนี้เนาะอันตรายว่ะทุกคน ก็ไม่ควรลอกเลียนแบบนะเดี๋ยวมานี่ดีกว่า คือผมรู้สึกว่ายิ่งออกยิ่งทำให้รถพังนะรู้สึกแบบ รถมันสะดุดยังไงไม่รู้อะแบบแต๊กๆปกติมันจะแน่นเนาะ ก็นั่นแหละอาจจะห่างหายกับคันนี้นะเพราะว่ามันเป็นรถใหม่มากเลยเพราะว่า ผมจะทำทรงสวยแล้วแหละก่อนนี้มันจะพังเนาะเดี๋ยวเรากลับไปแต่งสวยดีกว่าเนาะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคันนี้แต่งสวยนะก็ ช่วยกดไลค์ให้เยอะแล้วก็ช่วยคอมเมนต์นะครับว่าอยากให้แต่งทรงแบบไหนคือผมจะแต่งแบบคลีนๆแบบไม่เน้นอะไรแบบพวกหรูๆแบบแพงๆอะไรของอะไร ไทเทอะไรนะผมจะเน้นแบบลงตัวแล้วก็สามารถทุกคนสามารถแต่งได้หาอะไรได้ง่ายๆเนาะนั่นแหละจะเป็นแนวทางให้ทุกคนไงก็พร้อมรถนั่นแหละรถมาผมก็สั่งเลยตั้งแต่ผมออกรถมาเป็นท่อหนูที่ผมสั่งก็เป็นเพจท่อหนูแท้ 100% นะครับผู้ติดตาม 100,000 บวก เพจแท้ต้องมีผู้ติดตามเยอะไว้ทุกคนถ้าไปสั่งเพจ เล็กๆเนาะก็นั่นแหละกลัวที่แบบจะโดน โกงได้โกงกันวันเนี้ย ก็ประมาณนี้สำหรับการออกตัวก็ ไม่ได้ออกเก่งอะไรนะก็ฝึกเหมือนกันบิดหมดปอกอะถ้าตั้งตัวไม่ดีคือแบบมีลงคลองได้นะหรือจะลดหงายหรืออะไรต่างๆเนาะอันตรายมากล้มทีอาจจะขาหักแขนหักก็มีคนทำตามนะครับก็ควรมี safety หรืออะไร test ในสนามเนาะมีคนสอนให้ดีนะก็ไม่ควรแบบไปออกเองนะก็เห็นหลายๆคลิปที่แบบ ออกแล้วยกหงายอะไรประมาณนี้ก็อย่าหาทำนะคือแบบแข่งรถกับเพื่อนๆก็นั่นแหละส่วนมากก็ดันโลแล้วก็บิดไปเนาะไม่ได้แบบจอดออกอย่างเงี้ยบางทีก็เซไปตามเพื่อนอันตรายมากก็ไม่ควรทำนะ คือผมไม่แนะนำอยู่แล้วแหละก็นั่นแหละผมกลัวไงเมื่อกี้คือแบบ บิดหมดปอก็ท้ายสะบัดน่าจะแบบแข่งกับเพื่อนน่าจะ ตามเพื่อนได้นะก็ไม่น่าจะบิดขนาดนี้หรือผมออกไม่เป็นไม่รู้ แต่ทุกคนดูดิถ้าเรานั่งอย่างนี้ใช่ปะ ปึ๊บแล้วน้ำหนักอ่ะมันจะกดหน้าล้อหลังมันจะลอยเว้ยน้ำหนักก็จะเบามาก บิดแต่ละทีมันก็ล้อหลังก็ฟรีเนาะฟรีเหมือนมันฟรีทิ้งอ่ะ ถ้าเรานั่งอย่างนี้มันก็น่าจะได้อยู่แต่หน้าอาจจะยกก็ได้ถ้าล้อไม่ฟรีหรือเราทำฟรีกันไปวะ ไม่รู้ พอแล้วยังไงเราก็ไม่ได้เอาไปลงสนามเนาะเราก็แบบไปเล่นกับเพื่อนประมาณเนี้ย ถ้าจะแบบอยากไปสนามจริงต้องสุดกว่านี้ไว้ทุกคนต้องมี 150G 160G มันเนี้ยผมก็แค่ 130G อ่ะรถขี่เล่น งบก็บ้านๆงบทั่วไปนั่นแหละเหมือนทุกคนทำนั่นแหละไปแล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็แถเยอะเลยแต่ อาการออกตัวก็เท่าที่เห็นนะออกไม่เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวรอตัวขี่เนาะไปเดี๋ยวตัวขี่จะมาแล้วเดือนหน้าไม่รู้จะว่าจะได้ขับไหมก็ปะ เฮ้ยเดี๋ยว อีก challenge หนึ่งก็คือ ตัวใหม่กับตัว553เนาะบักทองเผือกอะแข่งกับคันนี้ ใครอยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ตอนนี้หาตัวขี่กันไปแล้วอุ้ยแถเยอะ